ที่ตำบลปรังเผล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผ้าทอกะเหรี่ยงคือมรดกทางภูมิปัญญาที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้คนและวัฒนธรรมมายาวนาน โครงการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สืบสานอัตลักษณ์ศิลปะลวดลายผ้าทอกะเหรี่ยง ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้ร่วมกับชุมชนปรังเผลวางแผนออกแบบและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากแรงบันดาลใจของลวดลายผ้าทอพื้นถิ่น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแค่ผลิตภัณฑ์จากผ้าทอ แต่คือการต่อยอดคุณค่าทางวัฒนธรรมให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างโอกาสและความภาคภูมิใจให้กับชุมชน
รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ประทับใจมาก ๆ ที่อาจารย์มาให้ความรู้กับชุมชนของเรา จะได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเราอย่างต่อเนื่อง และมาตอนนี้ก็มีออกมาแบบหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า เป็นหมอนเล็ก ๆ เป็นแก้วหรือเป็นเสื้อนะคะพลิกแพลงจากเป็นลายผ้าถุงของชาวกะเหรี่ยงออกมา present ใส่กับเสื้อออกมาอย่างสวยงามที่สามารถจะใส่ได้ทุกวัยและทุกรุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สืบสานอัตลักษณ์ด้วยหัวใจ สร้างสรรค์คุณค่าด้วยความร่วมมือ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น